สวัสดีค่ะ หมูน้อยบ้านแพง Channel เนาะค่ะเนาะกลับมาพบมาพ้อกับพี่น้องอีกแล้วค่ะ มื้อนี้ก็เก็บเห็ดแล้วเนาะค่ะได้สิบกว่าโลนี่ล่ะค่ะ บัดนี้มันเหลือ บ่หลายเนาะค่ะก็เลยว่าสิมาเฮ็ดอาหารกินคิด คิดเมนูเนาะค่ะ แต่ว่าเห็ดของเฮานี่ก็ เฮ็ดได้หลายเมนูได้เนาะค่ะพี่น้อง มีแกงมีต้ม มีปิ้งมีย่างทอดกรอบ นึ่ง ได้หมดสุอันสุแนวค่ะ แต่มีเมนูหนึ่งค่ะมื้อนี้อยากเฮ็ดอยากกินแห้งค่ะมื้อนี้ปกติก็เป็นคนมักเห็ดอยู่แล้วเนาะค่ะเนาะ ก็เลยว่าอยากเฮ็ดเมนู ผัด หอยน้ำมันเห็ดโอ้บ่แม่นค่ะผัดเห็ดน้ำมันหอยเนาะค่ะเนาะนี่เห็ดเห็ดก็เหลือเท่านี้แหละพี่น้อง เหลือซ้ำนี่แหละค่ะเหลือประมาณสี่ขีดครึ่งก็เลยคิดออกว่ามื้อนี้โอ้ยอยากกินอันเมนูอื่นก็เฮ็ดมาหมดแล้วล่ะค่ะก็เลยอยากเมนูนี่ล่ะเมนูผัดเห็ดน้ำมันหอยเนาะค่ะเนาะ เครื่องปรุงก็สิมีหลักๆก็คือเห็ดนี่แหละค่ะ เห็ดเฮาล่ะก็บักพริกซอสหอย ซีอิ๊วขาวเนาะค่ะ แล้วก็มีน้ำตาล อันนี้ก็ผงชูรสค่ะ วัตถุดิบก็เตรียมหมดแล้วเนาะค่ะพี่น้องตามมาเด้อพี่น้อง เตรียมวัตถุดิบแล้วแล้วก็มาสิผัดเด้อค่ะพ่อแม่พี่น้อง อันนี้กระทะก็ฮ้อนละค่ะใส่น้ำมันจักหน่อยค่ะ อันนี้กระเทียมกับบักพริกเนาะค่ะเนาะ ผัดให้มันหอมๆจักหน่อยเนาะค่ะเนาะ ทีนี้ก็เอาเห็ดลงเลยค่ะ อันนี้ก็น้ำมันหอยเนาะค่ะเนาะหัวใจรักน้ำมันหอย น้ำตาลจักหน่อยค่ะน้ำตาล ผงชูรสจักหน่อยค่ะ อันนี้ซีอิ๊วขาวเด้อค่ะ อ้าวเรียบร้อยแล้วค่ะที่นี้ผัด เป็นตาแซ่บบ่พี่น้องเอ้ยหอมหอมเด้อจ้าผัดเห็ด ผัดเห็ดสมุนไพร สำหรับผู้มักกินเจเนาะค่ะเนาะ แต่ไอ้หมูน้อยบ้านแพง Channel ก็มักกินเห็ดเนาะค่ะก็เลยตั้งใจปลูกเห็ดปลูกหยังนี่แหละค่ะ อันนี้ก็ผัดเสร็จแล้วเด้อค่ะพี่น้องเฮาบ่ต้องซิมยากเด้อค่ะเครื่องปรุงเฮาตวงมาเรียบร้อย แล้วก็ขอค่ะเป็นเป็นกำลังใจในคลิปต่อๆไปเด้อค่ะ ฝากช่องหมูน้อยบ้านแพง Channel ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามขอบคุณค่ะ